ถามพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณใช้งบ 20 ล้านเช่าเหมาลำ ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนบวกสหรัฐอเมริกาที่รัฐฮาวายจำเป็นหรือไม่ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ เปิดข้อมูล รัฐบาลยิ่งลักษณ์ รัฐบาลประยุทธ์ ล้วนเคยเช่าเหมาลำประชุมต่างประเทศในราคาหลักสิบล้าน ไม่ใช่แค่รัฐบาลไทยถูกตรวจสอบการใช้เงินภาษีประชาชน นักการเมืองต่างประเทศทั้งโอบามา คิมจองอึน วลาดิเมียร์ปูติน ก็ถูกถามไม่ต่างกัน มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที วันนี้ข่าวใหญ่จริงๆ แล้วข่าวฮอตจริงๆนะคะ คุณผู้ชมติด #InHerView ร่วมแสดงความคิดเห็นมากับเราได้เลย นั่นก็คือประเด็นที่ว่ารายจ่าย 20 ล้านนะคะ บิ๊กป้อมพร้อมคณะไปประชุมที่ฮาวาย คุณผู้ชมนะคะ ถ้าเป็นไปได้คิดว่า 20 ล้าน น่าจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร คุณผู้ชมเขียนมาได้เลย เท่าที่แสดงความคิดเห็นมาตอนนี้ เฉพาะที่แชร์ไปในเพจของ Voice TV ก็ 500 คอมเมนต์แล้วค่ะ คุณผู้ชม มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากข่าวที่ คุณผู้ชมคงได้อ่านแล้วได้เห็นไปแล้ว เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายประมาณ 20 ล้านในการ ใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำของการบินไทย บินไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐอเมริกาที่ฮาวาย ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นทุกปีก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะใช้เงินไปตั้ง 20 ล้านนะคะ อาหาร 600,000 บาท ดูรายการอาหารก็มีคาเวียร์ตัวแขกเองเนี่ยออกจะเข้าใจนะคะว่าโอ้โห VIP ขนาดนี้จะไปน้อยกว่านี้ได้ยังไง แล้ว VIP ขนาดนี้ไม่มี starter ไม่มีอาหารเรียกน้ำย่อยเป็นคาเวียร์มันเป็นไปไม่ได้สำหรับแขกเนี่ยแขกรู้สึกว่าโอ้ช่างธรรมดาเหลือเกิน นี่คุณไพศาลพืชมงคลนะคะ ก็ชี้แจงอย่างนี้ค่ะ บอกว่าสื่อเลือกข้างสองรายกำลังโหมข่าวค่าใช้จ่ายของคณะกลาโหมไทยไปประชุม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนอเมริกา หลังหวดหวังหวดลุงป้อมให้อยู่หมัด คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์อย่างนี้นะคะ เรียกลุงป้อมน่ารักมากเลยค่ะ หวังหวดลุงป้อมให้อยู่หมัด คงหงายเงิบหน้าแหก ค่าใช้จ่ายรัฐบาลจ่ายแก่การบินไทยตามระเบียบราชการ ฟังทีมกลาโหมเขาแจงก็แล้ว ฟังทีมกลาโหมเขาแจ้งก็แล้วกันเรื่องดีๆที่ลุงป้อมสู้ตรากตรำไปทางไกลทำงานให้ชาติไม่รายงานสักแอะ เส้นทางบินที่บินไปประชุมเวลาจำนวนคณะมันไม่ใช่การเดินทางปกตินะจ๊ะ นะคะนี่คือสิ่งที่คุณไพศาลโพสต์เอาไว้ คุณไพศาลพืชมงคลเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะคุณผู้ชมส่วน Facebook คุณวาสนานานุ่วมรายงานนะคะบอกว่าบิ๊กป้อมและคณะกลับจากฮาวายถึงกรุงเทพแล้วพลตรีคงชีพโฆษกกลาโหมนะคะบอกว่าบิ๊กป้อมรับทราบข้อมูลใช้งบ 20 ล้านเช่าเหมาลำการบินไทยบินไปฮาวายถูกวิจารณ์หนักจะชี้แจงเดี๋ยวเรามาดูว่าชี้แจงว่าอย่างไรนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่ามีการชี้แจงว่าอย่างไรปรากฏว่าโลกโซเชียลมีเดียก็ร้ายกาจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมคือเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะเพจที่ชื่อว่าสายตรงภาคสนามค่ะเคยวิจารณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์เรื่องนี้มาแล้ววิจารณ์ว่าอย่างไรคุณผู้ชมไปดูกันนะคะว่าเพจสายตรงยิ่งลักษณ์พาดหัวว่าอย่างนี้ค่ะเห็นแล้วอึ้งขอนิ่งสงบไว้อาลัยให้กับประเทศไทยทำไมถึงต้องนิ่งสงบไว้อาลัยให้กับประเทศไทยณปี 2556 ค่ะคุณผู้ชม เพจนี้นะคะบอกว่า กำหนดการไป 3 ประเทศคือสมาพันธรัฐสวิสสาธารณรัฐอิตาลีและมอนเตเนโกรซึ่งเดิมไม่มีกำหนดไว้อย่างเป็นทางการได้ใช้วิธีเดินทางด้วยการเช่าเครื่องบินการบินไทยแบบเหมาลำมีค่าใช้จ่ายดังนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็บอกมาโดยรายละเอียดแขกขอข้ามไปเลยนะคะเอาเป็นว่ารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการเดินทาง 3 ประเทศนะคะคือสวิสอิตาลีแล้วก็มอนเตเนโกรใช้เงินไปประมาณ 21,800,000 บาทนอกจากนี้เพจนี้ยังวิจารณ์อย่างนี้ค่ะบอกว่าการเดินทางไปต่างประเทศของนางสาวยิ่งลักษณ์นอกจากจะใช้วิธีเหมาเครื่องบินการบินไทยแล้วยังพักโรงแรมระดับ 6 ดาวทุกประเทศรับประทานอาหารเลิศหรูซึ่งไม่มีใครทราบว่าเสียเงินแผ่นดินไปกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศเท่าไหร่ค่ะ
ถามพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณใช้งบ 20 ล้านเช่าเหมาลำ ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนบวกสหรัฐอเมริกาที่รัฐฮาวายจำเป็นหรือไม่ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ เปิดข้อมูล รัฐบาลยิ่งลักษณ์ รัฐบาลประยุทธ์ ล้วนเคยเช่าเหมาลำประชุมต่างประเทศในราคาหลัก10 ล้าน ไม่ใช่แค่รัฐบาลไทยถูกตรวจสอบการใช้เงินภาษีประชาชน นักการเมืองต่างประเทศทั้งโอบามา คิมจองอึน วลาดิเมียร์ปูติน ก็ถูกถามไม่ต่างกัน มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที วันนี้ข่าวใหญ่จริงๆ แล้วข่าวฮอตจริงๆนะคะ คุณผู้ชมติด #InHerView ร่วมแสดงความคิดเห็นมากับเราได้เลย นั่นก็คือประเด็นที่ว่ารายจ่าย 20 ล้านนะคะ บิ๊กป้อมพร้อมคณะไปประชุมที่ฮาวาย คุณผู้ชมนะคะ ถ้าเป็นไปได้คิดว่า 20 ล้าน น่าจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร คุณผู้ชมเขียนมาได้เลย เท่าที่แสดงความคิดเห็นมาตอนนี้ เฉพาะที่แชร์ไปในเพจของ Voice TV ก็ 500 คอมเมนต์แล้วค่ะ คุณผู้ชม มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากข่าวที่ คุณผู้ชมคงได้อ่านแล้วได้เห็นไปแล้ว เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายประมาณ 20 ล้านในการ ใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำของการบินไทย บินไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐอเมริกาที่ฮาวาย ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นทุกปีก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะใช้เงินไปตั้ง 20 ล้านนะคะ อาหาร 600,000 บาท ดูรายการอาหารก็มีคาเวียร์ตัวแขกเองเนี่ยออกจะเข้าใจนะคะว่าโอ้โห VIP ขนาดนี้จะไปน้อยกว่านี้ได้ยังไง แล้ว VIP ขนาดนี้ไม่มี starter ไม่มีอาหารเรียกน้ำย่อยเป็นคาเวียร์มันเป็นไปไม่ได้สำหรับแขกเนี่ยแขกรู้สึกคนตอนนั้นที่คุณยิ่งลักษณ์ไปนะคะ3ประเทศเนี่ยไปกัน 81 คนใช้งบ 22 ล้าน วันนี้นะคะไปประเทศเดียว 20 ล้าน แล้วก็ไปโดยมีคนเพียง 38 คนเท่านั้นทีนี้มีใครอีกที่แสดงความคิดเห็นค่ะ คุณสุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุลอดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะคะ ก็บอกว่าตอนที่ตัวเองเป็นรองนายกลำดับที่ 1 และเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เวลาเดินทางประชุมสำคัญสำคัญระหว่างประเทศ แทนนายกยิ่งลักษณ์ก็เดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์ทั่วไปตลอดนะคะ ซึ่งการเดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์ปกติน่าจะใช้เงินไม่ถึง 2 ล้านบาททั้งที่ตอนนั้นเศรษฐกิจเราดีกว่าตอนนี้เยอะ แต่ตอนนี้รัฐบาลคสช.กลับใช้เงินในการเดินทางไปประชุมสูงลิ่วอย่างที่ออกมาชี้แจงกัน ก็รู้สึกว่าน่าจะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยคนยากจนจะไม่มีใครเขาว่าเลย หรือใช้เงินขนาดนี้แล้วประชาชนประเทศชาติได้ประโยชน์มากกว่าที่จะไปยืนรับคำชมเดิมๆว่าไทยแก้เรื่องการค้ามนุษย์และแก้ไขปัญหาการบินได้ดีก็คิดว่าจะไม่มีใครออกมาตำหนิส่วนนี่ก็คนก็เข้าใจได้แหมก็อยู่พรรคเพื่อไทยก็ได้โอกาสเลยละสิตอนนี้ก็ออกมาซ้ำเติมก็พูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะทีนี้ทางฝั่งที่เชียร์รัฐบาลคสช.นะคะเขาแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไรเราก็ต้องไปดูกันนิดนึงนะคะใน Facebook ของคุณสิริวรรณาจิวนะคะซึ่งจะเป็น คนที่เขียนบทความแล้วจะมีคนติดตามเยอะมากนะคะเธอมีแฟนเพจเยอะและเธอจะคอยอธิบายนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น คุณสิริวรรณาจิวบอกอย่างนี้ค่ะว่านี่สังคมไทยกำลังสับสนแยกไม่ออกระหว่างความดีกับความเลวหรืออย่างไรนะคะที่คนกินบ้านกินเมืองบอกว่าโกงไม่เป็นไร Never mind I don't care ถ้าเป็นคนพวกข้าแม้ซุกหุ้นไว้กับคนใช้คนขับรถก็บอกว่าบกพร่องโดยสุจริตนะคะแต่นี่นะคะเรื่องบิ๊กติ๊กกับครอบครัวนะคะเรื่องบิ๊กป้อมเช่าเหมาลำเครื่องบินไปประชุมของปู่ป้อมคุณสิริวรรณาพูดอย่างนี้ของปู่ป้อมที่เขาต้องเช่าเครื่องบินเหมาลำการบินไทยเนี่ยไม่รู้เหรอว่าก็เพื่อที่จะอุ้มการบินไทยสายการบินแห่งชาติที่โดนรุมถึงกินกันแถมปล่อยต่างชาติมาแย่งตลาดก็บอกว่าแหมช่างไม่เข้าใจปู่ป้อมเนี่ยเขาอุตส่าห์มาเช่าเครื่องบินของการบินไทยก็จะได้เอาเงินนี้นะคะอัดยายซื้อขนมยายเอาเงินรัฐบาลไปช่วยอุดหนุนการบินไทยมันเสียหายตรงไหนอันนี้ก็เป็นหลากหลายความคิดเห็นนะคะจากกรณีเครื่องบินเช่าเหมาลำไปฮาวายเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพลเอกประวิตรไม่ใช่คนแรกไม่ใช่คณะแรกนะคะที่ใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำไปประชุมต่างประเทศเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครอีกแล้วใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ค่ะ กลับมาพบกับรายการ In Her View ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูนะคะว่าการเช่าเหมาลำเครื่องบินไปประชุมกันแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่มาดูคำชี้แจงของกลาโหมกันนะคะกลาโหมก็แจ้งแล้วค่ะบอกว่าการบินไปนะคะ ที่ต้องใช้เครื่องบินเนี่ยที่เพราะว่าไม่ใช้สายการบินพาณิชย์เนี่ยเพราะว่าไม่มีเที่ยวบินตรงสายการบินพาณิชย์ต้องบินหลายต่อไม่เหมาะสมนะคะว่าการเดินทางไปร่วมประชุมดังกล่าวมีความจำเป็นต้องเช่าเครื่องบินเหมาลำเนื่องจากเป็นการเดินทางหมู่คณะที่มีกำหนดการแน่นอนไปยังจุดหมายที่ไม่มีเที่ยวบินตรงค่ะจากกรุงเทพซึ่งการบริการจากสายการบินพาณิชย์ทั่วไปต้องต่อเครื่องบินหลายครั้งและไม่ได้ทำการบินทุกวันจึงไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็บอกว่าแต่การที่โลกโซเชียลมีเดียหรือภาคประชาสังคมนะคะออกมาทักท้วงกันเยอะๆแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีที่สังคมปัจจุบันมีความตื่นตัวเรียนรู้และมีส่วนร่วมในการทำงานของภาครัฐมากขึ้นซึ่งรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีนโยบายชัดเจนให้ทุกส่วนราชการต้องปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการให้ถูกต้องและให้เป็นไปตามข้อบังคับขององค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันสร้างบรรทัดฐานการทำงานของภาครัฐที่เน้นเปิดเผยโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้นะคะพลเอกประวิตรนะคะก็ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวด้วยบอกว่าสายการบินไทยเขาไม่ได้เก็บราคาเต็มซึ่งก็เหมือนกับเป็นการช่วยการบินไทยด้วยคล้ายๆเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาเป็นของราชการก็ถือว่าช่วยราชการด้วยกันดีกว่าไปช่วยคนอื่นไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะแล้วก็บอกว่าไปราชการไม่ได้ไปเที่ยวไปก็ได้รับความชื่นชมจากสหรัฐอเมริกาด้วยนี่พลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่างไรก็บอกว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเป็นการ ไปทำประโยชน์ให้ประเทศชาติแล้วก็เป็นการประชุมหลายคณะขอร้องอย่าจับผิดแต่ถ้าหากอยากฟ้องร้องก็ไปฟ้องร้องกันมาและอย่านำปัญหานี้มาร้องเรียนกับตนค่ะ พลตรีคงชีพตันตรวนิชนะคะบอกว่าชี้แจงเรื่องค่าอาหารค่ะบอกว่าค่าอาหารบริการบนเครื่องบินที่สูงถึง 600,000 บาทนั้นโดยปกติจะมีการคำนวณเป็นรายหัวซึ่งจะเป็นต้องประมาณการไว้สูงแต่หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็จะเบิกตามความเป็นจริงรวมถึงค่าน้ำมันเครื่องบินด้วยที่ราคาอาจจะสูงกว่าปกติเพราะฉะนั้นจึงต้องทำราคากลางเอาไว้อาหารบนเครื่องบินก็เป็นอาหารไทยปกติธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากภาครัฐนะคะคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะพลเอกประวิตรไม่ได้เป็นคนแรกนะคะที่ใช้บริการการเช่าเหมาลำเดินทางไปประชุมของพลเอกประวิตรเราทราบแล้วนะคะว่าประมาณ 20 ล้านบาทพลเอกประยุทธ์นะคะเคยใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำไปประชุมด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมในการประชุมผู้นำเอเชียยุโรปครั้งที่ 10 ที่มิลานสาธารณรัฐอิตาลีระหว่างวันที่ 15-18 ตุลาค่ะใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดนะคะ 16 ล้านบาท เราได้ข้อมูลมาจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะอีกครั้งหนึ่งการประชุมสุดยอดอาเซียนสหพันธรัฐรัสเซียสมัยพิเศษวันที่ 17-21 พฤษภาคมปี 59 นะคะเส้นทางบินจากกรุงเทพกับนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ มาที่เมืองโซชีแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพนะคะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 16 ล้านบาทไปดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะตอนที่ไปอิตาลีค่ะคุณผู้ชมค่าอาหารและเครื่องดื่มคิดเป็นเงิน 751,000 บาทดูจะราคาสูงกว่าของคณะของพลเอกประวิตรซึ่งก็ต้องไปดูนะคะเพราะว่าอาจจะมีจำนวนคนเยอะกว่าส่วนค่าอาหารและเครื่องดื่มนะคะตอนที่ไป รัสเซียค่าอาหารและเครื่องดื่มครั้งนั้นค่ะคิดเป็นเงิน 1,770,000 บาทนะคะที่ เป็นจำนวนสูงถึงเพียงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไปกันหลายมากกว่าแขกไม่แน่ใจว่าเพราะถ้า38คน 600,000 บาทถ้า 1,700,000 คนก็อาจจะไปด้วยจำนวนคนที่มากกว่านั้นต้องไปตรวจสอบกันนะคะ คุณยิ่งลักษณ์เองก็เช่นกันนะคะสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ใช้เครื่องบินเหมาลำไป3ประเทศนะคะอย่างที่เพจสายตรงภาคสนามรายงานแล้วก็ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงนั่นเองค่ะตอนนั้นไป3ประเทศนะคะก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด 21,800,000 บาทนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะของคน คณะคนที่เคยเป็นคณะรัฐบาลนี้แขกก็อยากรู้นะคะว่าเอ๊ะในรัฐบาลก่อนมีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมนะคะอาเซียนที่ฮาวายไหมเท่าที่ไปตรวจสอบข้อมูลนะคะก็ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาก็ใช้เครื่องบินพาณิชย์ไปกันนะคะยังไม่เจอนะคะว่าเอ๊ะการเครื่องบินการใช้เช่าเครื่องบินเหมาลำเท่าที่ทราบข้อมูลตอนนี้ก็มีแค่นี้นะคะคือคุณประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีไปอิตาลีไปรัสเซียคุณยิ่งลักษณ์ไป อิตาลีไปมอนเตเนโกรไปสวิสแล้วก็พลเอกประวิตรไปฮาวายเท่าที่หาข้อมูลได้มีเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมแสดงว่าในการเดินทางประชุมครั้งอื่นๆนะคะได้เป็นการเดินทางแบบสายการบินพาณิชย์ธรรมดาเพราะฉะนั้นการถูกตรวจสอบครั้งนี้นะคะก็เป็นที่น่ายินดีที่ทางฝ่ายรัฐบาลบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ภาคประชาชนมีการตื่นตัวค่ะที่จะตรวจสอบค่าใช้จ่ายของรัฐบาลแล้วข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่ใช่ข้อมูลปิดลับอะไรนะคะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยมาร่วมตรวจสอบกันได้เลยส่วนคนคำถามของสาธารณชนทั่วไปโดยมากตอนนี้จะออกมาลักษณะนี้ค่ะคือทำไมเอ๊ะคนที่เคยวิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์ใช้เครื่องบินเหมาลำตอนนู้นนะคะตอนนี้ทำไมไม่เห็นออกมาวิจารณ์อะไรสักเท่าไหร่แขกก็แหมให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยเขาอาจจะออกมาพูดแล้วก็ได้แต่เราไม่เห็นแล้วเราก็ไม่ได้ยินเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูว่ามีผู้นำคนไหนในโลกที่โดนเมาส์โดนว่าโดนตรวจสอบโดนจิกกัดนะคะว่าทำไมเอาเงินภาษีประชาชนไปฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแบบนี้พักกันสักครู่ค่ะ
น้ำตาล 2%ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View ค่ะไม่ได้มีแต่พลเอกประวิตรนะคะที่โดนตรวจสอบจากสื่อโดนตรวจสอบจากประชาชนเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินงบประมาณของประเทศเป็นค่าใช้จ่ายที่ประชาชนเห็นแล้วบอกว่าเอ๊ะไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะวลาดิมีร์ปูตินค่ะก็ถูกเมาส์นะคะบอกว่าบริหารประเทศรัสเซียจนเหี่ยวแห้งยากจนลงทุกวันทำไมท่านปูตินร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆแถมยังผลาญเงินภาษีประชาชนไปกับการซื้อเครื่องบินถึง4โหลเรือยอชต์อีก4ลำนะคะมีคอลเลกชันนาฬิกามูลค่าถึง 750,000 เหรียญบอกว่าถ้าแค่นี้ยังไม่สะใจก็ขอเพิ่มข้อมูลให้อีกนิดนึงว่าส้วมของปูตินนั้นมีราคาถึง 75,000 เหรียญเอ๊ะข่าวนี้จะไว้ใจได้หรือเปล่าเชื่อได้หรือเปล่านะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ถูกตรวจสอบแล้วก็เป็นข่าวใน ABC News ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่เลยแหละเอามาแซะกันไม่รู้จบเลยนะคะเป็นเรื่องสภาคองเกรสสหรัฐค่ะ เปิดเผยงบประมาณออกมาว่าใช้เงินไปกับค่ากาแฟและค่าโดนัทสำหรับสมาชิกสภาคองเกรสถึง 2 ล้านเหรียญนะคะเพื่อเป็นอาหารเช้าสำหรับสมาชิกสภานี่ประชาชนก็ออกมาก่นด่ากันมากเลยว่านี่มันกาแฟแล้วนี่มันเป็นโดนัทแบบขลิบทองคำปิดทองคำเปลวหรืออะไรเธอกินโดนัทประเภทไหนกันทำไมมันถึงแพงถึง2ล้านเหรียญเจมส์มอร์แรนสสพรรคเดโมแครตนะคะวางบิล 100,000 เหรียญสำหรับรถ shuttle bus นะคะจากจอร์จทาวน์ไปเวอร์จิเนียนี่ก็โดนด่าแหลกเลยนะคะคนนี้ฮอตฮิตติดลมตลอดกาลคิมจองอึนค่ะ ประเทศชาติเนี่ยยากจนมากคนอดอยากไม่มีอาหารจะกินนะคะแต่คิมจองอึนเนี่ยถูกมาว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยมีชีวิตหรูหรายิ่งกว่าคิมจองอิลพ่อเขาอีกนะ มีบ้านส่วนตัวนะคะ14หลังทั่วเกาหลีเหนือมีโรงหนังส่วนบุคคลค่ะที่จุคนได้ 1,000 คน อีกคนหนึ่งก็มันค่ะคุณผู้ชมเป็นซิลวิโอ แบลูสโคนีนะคะนายกอิตาลีมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องการเมืองเยอะมากนายกคนนี้ แต่ว่าที่ถูกคนเมาส์หนักมากคือท่านนายกค่ะอยู่ๆก็ไปปิ๊งดาราชื่อมิเชลโบเนฟค่ะจากชาวเป็นนักแสดงแบบ no name เลยนะคะชาวบัลแกเรียแล้วอยู่ๆนะคะก็อยากให้แบบดาราที่ตัวเองชอบได้ตุ๊กตาทองคุณผู้ชมก็เอาเงินงบประมาณของรัฐค่ะไปจัดงานแจกรางวัลตุ๊กตาทองนะคะ ไปให้กับดาราคนนี้นะคะแบบเขียนโพยมาเลยว่าต้องคนนี้เท่านั้นที่ชนะใช้เงินของรัฐบาลไป2ล้านดอลลาร์แล้วอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมเห็นภาพอยู่นะคะประธานาธิบดีประเทศกินีสาธารณรัฐกินีประเทศที่มี GDP ต่ำที่สุดในโลกแต่ประธานาธิบดีนะคะเป็นแฟนเฟอร์รารี่ไปเที่ยวนะคะหรูหราทั่วโลกเลยไปเซาท์แอฟริกานะคะไปซื้อเบนลี่กับลัมโบกินีให้ตัวเองใช้เงินไปประมาณล้านเหรียญคนก็บอกว่าตายตายตายคนในประเทศจะไม่มีจะกินโอบามาก็โดนคอรหานะคะทริปประจำปีไปฮาวายใช้เงินตั้ง10ล้านเหรียญไปพักที่แคมป์เดวิดราคาค่าที่พักสูงถึงคืนละ 700,000 เหรียญเป็นอันว่าถ้าคุณขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศแล้วเนี่ยมีเหตุผลนะคะที่จะถูกตรวจสอบเรื่องการใช้เงินนู่นนั่นนี่อยู่แล้วหนีไม่พ้นค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ